สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะแอมมี่ก็อยากจะ มาเล่าประสบการณ์เรื่องความรักกันนะคะ ก็มาในแนวความรักหน่อยนะคะ เพราะปกติแอมมี่จะมาทำกับข้าวเอยพาไปเที่ยวเอยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็แบบว่ามาแบบ เรื่องความรักกันนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนเนาะ เพราะฉะนั้นคุยเรื่องความรักเนี่ยพอคุยเรื่องความรักเสียงก็ต้องเป็นเสียงสองเสียงสามอะไรเงี้ยต้องมีจริตจะก้านิดนึงนะคะ ก็คือว่า ทำไมเอมี่ถึงมีแฟนฝรั่งทำไมถึงมีสามีฝรั่งนะคะมันเริ่มต้นจากการมีสามีฝรั่งก็คือว่าหนึ่งเนี่ยเอมี่มองว่าก็เริ่มจากเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วเราก็คือเรามองตัวเองว่าเราไม่ได้สายหรือไม่ได้ target ของคนไทยไงเออหนุ่มไทยก็จะชอบแบบว่าเฮ้ยสาวอะไรนะไม่ใช่แบบว่าขาวหมวยสวยอึมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้ target ของคนไทยเราก็เลยคิดว่า เราต้องแบบว่า export ตัวเองออกนอกประเทศอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องหาสายฝอแต่จุดเริ่มต้นมันไม่ได้แบบว่าเราจะวิ่งเข้าหาสายฝอนะมันมีจุดหักเห เออก็คือแบบว่าเราก็มีแฟนคนไทยนะคะ คนเดียวเท่านั้นที่เป็นแฟนคนไทยทีนี้เนี่ย พอเรา แยกย้ายกันอะ ก็คือว่า เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย แบบเราอาจจะไม่ work กับคนไทยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยหน้าตาเราก็ไม่ได้แบบว่า เออจะเป็น target เขาเท่าไหร่ ทีนี้วันหนึ่งมันก็ดันไปเจอมัน จุดเริ่มต้นนะคะ เจอฝรั่งบนรถเมล์จ้าจุดนี้จ้ะ เออก็หน้าตาดีด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ เป็นวันที่เราแบบว่าจิตใจวุ่นวาย นะคะ สับสนวุ่นวายก็ไปเจอแล้วก็ โอ้ก็ไม่แปลกเขาชวนไปกินข้าวอ่ะ ชวนไปกินข้าวเราก็อุ๊ยยังไม่ไปสิวันแรกไปไม่ได้ เราก็ต้องแบบว่าหาพวกรุ่นพี่ที่ทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออไปเช็คดูซิว่าเพราะเราไม่เคยรู้จักกับฝรั่งคือสำหรับเราแต่ก่อนอะฝรั่ง เราไม่ชอบเพราะว่าเรารู้สึกว่าฝรั่งผิวหยาบเหมือนกับขนเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ชอบฝรั่งไง โอ้ย20กว่าปีที่แล้วคนชอบฝรั่งน้อยนะเพราะว่าใครมีแฟนฝรั่งก็จะค่อนข้างจะแบบ20กว่าปีที่แล้วไอ้เธอมันก็ต้องแบบว่าอายเดินกับฝรั่งอายอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก่อนเราก็คิดอย่างนั้นนะเนาะแล้วอย่างเวลาเราจะไปออกเดทกับฝรั่งมันก็เป็นเป้าสายตามากที่คนไทยด้วยกันจะมองว่าแบบโอ้ยเธอ อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ค่อนข้างแคร์ไงเสร็จแล้วก็อันนั้นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราแบบว่าก้าวเข้ามาอินเตอร์ก็คือเรียนรู้กับ ชาวต่างชาติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะจุดเปลี่ยนที่2ก็คือตัวเราเองอ่ะอยากพูดภาษาอังกฤษเก่งเพราะเราเป็นคนชอบพูดภาษาแล้วเราก็อยากเรียนภาษาอังกฤษทีนี้เราก็ไป take course ภาษาอังกฤษใช่ไหมทีเนี้ย เรารู้สึกว่าโหคอร์สหนึ่งใช้เวลาเดือน2เดือนแล้วก็ต้องเสียเงินตอนนั้นเราก็ไม่ได้แบบว่าโอ้มีเงินมากมายไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปจ่ายค่าคอร์ส 2-3 พันใช่ไหมเธอแบบ มันช้าและอย่างหนึ่งอ่ะมันต้องเรียน grammar เรียนอะไรอย่างเงี้ยโอ้เวียนหัวเราไม่ชอบเราก็เลยคิดว่าเอาไงดีวะก็เลยแบบเอางี้หางานทำที่ต้องใช้กับต้องใช้ภาษา ซึ่งตอนนั้นเราภาษาเราก็ไม่ได้กระดิกอะไรเลยนะแต่ทีเนี้ยเราก็เข้าไปทำงาน กับบริษัทต่างชาติ ก็คือจับพลัดจับผลูเข้าไปทำ แต่เราไม่ได้ใช้ภาษาโดยตรงนะคะก็คือเราทำงานด้านเอกสารอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปทำก็ดิวกับฝรั่งนิดหน่อย พอหลังจากภาษาเริ่มจะแข็งแรงด้วยการแบบว่า learning by doing ก็คือเราต้องศึกษาด้วยการเรียนภาษาอังกฤษที่ดีนะคะก็คือ เจอศัพท์อะไรจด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 ไว้ถ้าเกิดคุณรู้คำศัพท์เยอะนะคุณจะได้ภาษาอังกฤษเยอะมากจดศัพท์เป็นคนชอบจดศัพท์เจออ่านศัพท์ท่องศัพท์ท่องไปเยอะ grammar ตรงไม่ตรงช่างมันเอาแบบว่าเอาศัพท์ให้รู้ก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เวลาที่เราอยากจะโต้ตอบกับเขาอะถ้าเราไม่มีคำศัพท์อยู่ในหัวเลยคือไม่รู้เลยว่าอันนี้มันเรียกว่าอะไรเงี้ย มันก็โต้ตอบเขาไม่ได้ อันดับแรกก็คือแอมมี่ก็ มีคำศัพท์จดเรื่อยๆก่อนแล้วก็ได้มาทำงาน นะคะ ในด้านของอสังหาริมทรัพย์นะคะเป็นพวก real estate นะคะก็เริ่มจากการทำงานอสังหาริมทรัพย์ คอนโดบ้านที่ดินอะไรอย่างเงี้ยคือทำงานตรงนั้นมันก็ทำให้เราแบบว่า ติดต่อสื่อสารคนต่างชาติมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนเราได้มี เปิดโลกทัศน์ของเราอีกมุมมองหนึ่งเพราะเรามีลูกค้าเป็นฝรั่งเยอะนะคะในการลูกค้าฝากห้องให้เช่าฝากบ้านให้ขายอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่าง เราก็เลยได้ภาษาเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้มีการรู้จักคนมากขึ้นนะคะมีการออกเดทพูดคุยกับฝรั่งมากขึ้นนะคะ ทีนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราน่าจะมา way นี้ว่าแกอะไรอย่างเงี้ยเราน่าจะแบบว่าเหมาะกับฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบว่า เริ่มมีแฟนสายฝอแต่ก่อนจะมาเจอคนที่ใช่มันก็ต้องแบบว่าโอ้ยล้มลุกคลุกคลานนะจ๊ะกว่าจะแบบ เจอคนปัจจุบันมันก็ต้องแบบว่าคือผู้หญิงเราอะเมื่อรักใครสักคนก็อยากให้แบบให้เป็นคนนี้ต้องเป็นคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ย แต่อยากจะบอกสาวๆเลยนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบว่าหักรักเขาเรียกอะไรอะรักคุด นั่นแหละอกหักหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยหรือมันไม่ได้กับไอ้คนที่เราชอบมันไม่ได้อย่างเงี้ยอย่าไปเสียใจนะ เพราะคุณรู้ไหมว่าอะไรที่มันไม่ใช่ในชีวิตน่ะมันจะถูกผลักถูกถีบออกไป แล้วคุณจะเจอคนที่ดีกว่าที่ใช่กว่าเข้ามาในชีวิตณตอนนั้นมันก็ไม่ได้คิดเลยหรอกคือแบบว่า คือกูไม่เอาใครแล้วฉันไม่เอาใครฉันจะเอาคนนี้อะไรอย่างเงี้ยฉันชอบคนนี้ฉันต้องได้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันไม่ใช่อุ้ยเสียใจนะเสียใจจุดนี้เสียใจมากอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้ไหมว่าพอเวลามันผ่านไปแล้วมัน เขาเรียกอะไรอ่ะเมื่อเวลาที่เหมาะสมอ่ะเมื่อวัยที่เราเหมาะจะเจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตเขาเรียกว่าเป็น destiny อะเนาะ จนแบบว่าโอ้โหเขาเรียกเบื้องบนนะคะส่งคนที่ใช่มาให้เราอย่างเงี้ยยูรู้ไหมว่ามันทำให้รู้สึกว่าโอ๊ยฉันไปเสียเวลาเสียใจกับไอ้คนที่มันไม่ใช่ทำไมวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบมันก็มองย้อนกลับไป คืออยากจะบอกประสบการณ์ดีๆให้เพื่อนๆฟังว่า อย่าไปเสียใจนะ เมื่อเราเจอคนที่ไม่ใช่ในชีวิตน่ะ ไม่ต้องไปอ้อนวอนร้องขอเลยนะ มันจะเป็นคล้ายๆ circle มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนวงจรชีวิตน่ะ มันอย่างนี้ สมมติว่าปีนี้เราเจอคนที่มันไม่ใช่ใช่ไหม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไอ้ยึดติดไอ้คนที่ไม่ใช่อยู่อะ ไอ้คนที่ใช่เนี่ยมันรออยู่อะมันรอเข้าคิวมาเนี่ย มันจะมาไม่ถึงเราไง ถ้าเราไม่ปล่อยไอ้คนไม่ใช่ออกไปอย่างเงี้ย คือกูยังยึดติดกับไอ้นี่อยู่ กูจะเอาไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ย สมมติอะนะ อยากจะบอกเพื่อนว่า เฮ้ย ปล่อยไป ไอ้อะไรที่ใคร คือใครก็ตามที่เราอยู่ด้วยแล้วมันไม่มีความสุข อยู่ด้วยแล้วทำให้ทุกข์มากกว่าสุข ชั่งดูเลยนะคะ 100%เนี่ย คุณสุขเท่าไหร่ ทุกข์เท่าไหร่ ถ้ามันรู้สึกว่ามันทุกข์มากกว่าสุขเนี่ย ตัดใจปล่อยไปเลย และเชื่อไหมว่าไอ้วงจรที่จะเข้ามาในชีวิตก็คือจะดึงคนที่ดีกว่าเข้ามาหาเรา คนที่ใช่กว่าเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยแอมมี่ก็เลยเชื่อในเขาเรียกอะไรอะ ในคำพูดที่ว่าทุกการเปลี่ยนแปลงอะมันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าและใช่กว่าเสมอ จนปัจจุบันนี้นะคะแอมมี่ก็คิดว่าชีวิตที่มันผ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็ถามว่ามันมีทั้งสุขและทุกข์เนาะ แต่เมื่อวันหนึ่งเนี่ยเราเจอคนที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่ต้องมานั่งกังวลว่า คือไม่ต้องทุกข์ใจอะมันสุขมากกว่าทุกข์อะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ happy แล้วอะแต่ว่าทุกย่างก้าวของการใช้ชีวิตกับคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาติใดก็แล้วแต่เนี่ย มันจะต้องเรียนรู้กันไปทุกวันนะคะ ต่อให้แต่งงานกันมาอย่างเอมี่แต่งงานมาทั้งหมด 17 ปีแล้ว อยู่ด้วยกันมา 17 ปีแล้วก็ตามเนี่ย ทุกวันน่ะมันก็ต้องเรียนรู้เปลี่ยนแปลงปรับปรุง คือเรียนรู้ไปทุกๆวันนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแบบว่าเฮ้ยเรียนรู้มา 5 ปีแล้วแบบหลังจากนั้นไม่ต้องเรียนรู้กันแล้วไม่ใช่ คือปรับกันแทบจะทุกวัน คือทุกการเขาเรียกว่าอะไรอะบางครั้งน่ะเราคิดว่าเรารู้ใจเขาแล้วนะ มันก็ยังไม่ถึงที่สุดเหมือนกันค่ะ ก็และนี่ก็คือเล็กๆน้อยๆนะคะที่เอมมี่มาเล่าให้ฟัง แต่ว่าเดี๋ยวจะมี episode ต่อไปเนาะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของเมื่อเข้ามาอยู่ในชีวิตของครอบครัวต่างชาติหรือว่าสามีต่างชาติแล้วเราจะเข้ากับครอบครัวของสามีได้ยังไงมันอันอีก step หนึ่งนะคะ ก็แอมมี่ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะที่กำลังมองหานะคะคนที่ใช่นะคะไม่ว่าจะเป็นชาติใดก็แล้วแต่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะสำเร็จประสบความสำเร็จในรักแท้ที่มองหา แล้วก็ขอให้เจอคนที่ดีแล้วก็ใช่จริงๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราเจอคนที่ไม่ใช่หรือว่าไม่ดีนะคะแอมมี่บอกเลยว่าเราอย่าทนเลยนะคะ คือลองชั่งใจดูแหละว่าเราเฮ้ยถ้าเราอยู่แล้วมันสุขอ่ะก็อยู่ไปอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันทุกข์เฮ้ยแอมมี่เชื่อว่านะคะ เบื้องบนน่ะจะส่งคนที่ดีและใช่มาให้คุณนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแอมมี่ก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะมาแชร์กันฟังนะคะ เอ้ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะพอเล่าเรื่องความรักวันนี้มันก็จะมีจริตจะก้านนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แอมมี่ก็มีมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านะคะสิ่งที่แอมมี่พูดอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ฟังอยู่นะคะ ก็ฝากติดตามกดเป็นกำลังใจนะคะ กด Subscribe ให้ช่อง Monty Stars Life ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ